ผู้มีพระคุณทุกท่านเนี่ย นะกรวดน้ำอุทิศไปคำว่ากรวดน้ำก็คืออุทิศส่วนบุญไปให้และเราพยายาม มองให้ได้เห็นหน้าในความทรงจำของเราเพื่อนก็เราพี่น้องญาติที่มีพระคุณพยายามมองให้หน้าอะไรมารับเอาส่วนบุญส่วนนี้กรวดน้ำอุทิศมาเราทุกคนตั้งใจว่าตามนะ อิทัง โนยาตีนัง เจนังโหตุ สุขิตาโหนตุ ยาตโย ขอเดชะตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมเคยรักสมัครใคร ที่ท่านได้ในบุญกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้บุญกุศลผลนี้เถิด ก่อนเพื่อนเป็นกาเบียนสองพันห้าร้อย